หน้าพระประธานบ้างก็ได้ ถ้าเต็มนะ ละขึ้นมานี่อันนี้มาเนี่ย ยกมาไว้ฝั่งนี้นะ
ถวายเสร็จอย่าเพิ่งกลับมีของแจกของที่ระลึก
วางฝั่งนี้
มีทั้งเหรียญมีทั้ง
ฝั่งนี้อย่าเพิ่งเอาลงไปนะให้เขาสวดก่อน
รับน้ำมนต์ รับน้ำมนต์พระอาจารย์ไหนพระอาจารย์พรมน้ำมนต์ให้
วางตรงนี้ตรงนี้ให้เขาสวด สวด
เสื้อแจกเลยใช่ไหมภายในวันนี้เลยใช่ไหมอ้าวกันดูก่อน
มาเลยมาเลยให้ถวายต้นกฐินก็มาเลยวางตรงนี้เลย วางนี่แหละข้างๆเรานี่แหละ
อิดานิโค ภันเต อิดังสะปะริวารังกฐินะดุสสังสังฆัสสะกฐินัตถาราระหะกาเลเยวะอุปปันนัง อีดิเสจกาเลเอวังอุปปันเนนะดุเสนะกฐินัตถาโรวัสสังวุฒานังภิกขุนังภควตาอนุญญาโต เยนะอากังกมานัสสะสังคัสสะปัจจกปิสันติอนามันตจาโรอสมาดานจาโรคโนโภชนัง ยาวะดัตถจีวรัง โยจะดัตถจีวรุปาโดโสเนสังภวิสติ จตุสุปิเหมันติเกสุมาเสสุจีวรกาโรมหันติกโตภวิสติ อิดานิปนะสังโฆอากังคตินุโคกทินัตถารัง อุดาหุ นากังคติ
อากังคามะอาวุโส วางพัดนี่เรียบร้อย
หมุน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 
โสโคปนะภันเต
ดังไหมไม่ดังไหม
โสโคปนะภันเตกตินัตถาโรภะคะวตาบุคคลสะอัฏฐารวาเสเนวะอนุญญาโต นานยัตตราบุคคลสะอัฏฐาราอัตตังโหติกตินันติอิวุตังภะคะวตา นะสังโฆวากโนวากทินังอัตตรติ สังขัสสะจากนัสสะจะสามกียาบุคคลเสวะอัตตรา สังขัสสปิกนัสสปิตัสเสวะปุคคลสปิอัตตังโหติกตินัง อิดานิกัสสิมังอตินาดุสังดัตระมะกตินังอัตาริตุง โยชินโนจีวะโลวาดุปละจีวะโลวา โยวาปนะอุสาหิสติอัจเชวะจีวรกัมมังนิตาเปตวา สัปปะวิธานังอปาริหาเปตวากตินังอัตาริตุงสามัตโตภวิสติ
องค์ต่อไป วางไว้ข้างๆเลยก็ได้ องค์ที่สาม
อิทะอัมเหสุอายสมาภูริปัญโย สับบะมหัลลโกบหุสุโตธัมมะทะโลวินยะทะโล สัพพมจรินังสันดัสสโกสมาดัปโกสมุตเตจะโกสัมปหังสโก บาหุนังอาจาริโยหุตวาโอวาดโกอนุสาสโก สมัทโทจะตังตังวินยกัมมังอวิโกเปตวากทินังอัฏฐลิตุง มัญญามหเมวังสับโบยังสังโฆ อิมังสัปปริวรังกทินะดุสัง อายสมโตภูริปัญญสสะดาตุกาโม ตัสมิงกทินังอัฏฐลันเต สับโบยังสังโฆสัมมเดวะอนุโมดิสติอายสมโตภูริปัญญเสวะอิมังสัปปริวรังกทินัดุสังดาตุงรุจติวาโนวาสัพบัสสิมัสสะสังคัสสะ
รุจจติอาวุโส
ยะดิอายสมโตภูริปัญญสสะอิมังสัปปะริวารังกฐินะดุสังดาตุงสัพพสีมัสสะสังฆาสะรุจติสาธุพันเตสังโฆ อิมังกฐินะดุสสะปะริวาระภูตังติจีวะลังวัสสาวาสิกัตถิติกายะอควาหิตวาอายสมโตภูริปัญญเสวาอิมินาอาปโลกะเนนะดะดาตุงกฐินะดุสังปนะอาปโลกะเนนะทิยมนัมปินะลูหติ ตัสมาตังอิดานิยติดุติเยนะกัมเมนะอากุเปนะทานาละเหนา อายสมโตภูริปัญญสสะเดมาติกัมมสันนิฐานังกโรตุ
สาธุ นี่สวดคู่นะสวด สลับที่นั่งกัน องค์ไหนสวด หันหน้าก็หากัน หันหน้าก็หากัน หน้าก็หากัน ไมค์คนละตัวไมค์ดังสองตัวไหม
ทดสอบทดสอบ
ตั้งใจ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ
เอานะโมใหม่ได้ไหมให้มันขึ้นมวลๆนะ มันจะเป็นตะเมยผลนะโม เอาไหมเอาไหมเจ้าภาพสิหมดแห้งก่อน
มันไปไม่ได้นะถ้าสมอย่างเงี้ย
เอาลองดูเอา
นะโมตัสสะภะคะวะโตให้มันไปแบบนี้
เอาไหมเอาไหม
เสียงนั่นแหละ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ สุนาตุเมภันเตสังโฆ อิดังสังฆสะกฐินาดุสังอุปนัง ยะดิสังฆสะปตะกัลลัง สังโฆ อิมังกฐินาดุสัง อายสมะโตภูริปัญญาสะดะเดยะกฐินังอัฏฐริตุงเอสายติ สุนาตุเมภันเตสังโฆ อิดังสังฆสะกฐินาดุสังอุปนัง สังโฆ อิมังกฐินาดุสังอายสมะโตภูริปัญญาสะเดติกฐินังอัฏฐลิตุงยัสสายสมะโตขมติอิมัสสะกฐินาดุสสะอายสมะโตภูริปัญญาสะดานังกฐินังอัฏฐริตุง โสตุนหัสสะยัสสะนักขมติโสภาสยะดินังอิดังสังเคนะกฐินาดุสัง อายสมะโตภูริปัญญาสะกฐินังอัฏฐริตุงขมติสังกัสสะตัสมาตุนหีเอวะเมตังทารยามิ
หันเอาพัดวางก่อน พัดวางให้เรียบร้อย หันมาทางผู้รับกฐิน ไม่ต้องใส่ขาก็ได้วางข้างๆเลยก็ได้หันหน้ามาทางพระรับกฐินยกผ้ากฐินพวกเราประนมมือ กฐินเป็นอันกลานอันถวายแล้วสาธุดังๆ
ติอุทธินาทินาทิ ชัยยะชัยยะกะโค ลาคี ปีศาจภูตกาลี ชัยยะชัยยะทุ ขีสัทธา ทานาโมกา สา จิตตจิตตเทวา ชัยยะชัยยะ สัพพชัยยะระโมภะ ชัยยะ ยะตถาเทวะ ปิมะโตปะระชโย โต ชัยยะ